สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนวดดำแฉบาคาร่าอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาแฉกลโกงไฮโลนะฮะ เป็นไฮโลของ SA Gaming นะฮะ ไฮโลนี่เขาจะโกงด้วยการฝังชิปไว้ในลูกเต๋าทั้งสามลูกนะฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆเป็นตัวกำหนดแต้มที่จะออกนะฮะ ก่อนที่จะดูคลิปรบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการแชร์ครั้งต่อไปด้วยนะฮะ ไปชมคลิปกันเลยครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของไฮโลออนไลน์นะฮะ ซึ่งเวลาเราเล่นเราก็จะเห็นแค่แต้มที่จะออก แล้วก็ลูกเต๋าแค่สามลูกนะฮะ ไอตัวเลขข้างล่างนี่เป็นตัวกำหนดนะฮะ ว่าจะให้ไฮโลออกเลขอะไรนะฮะ ตัวอย่างเช่นนะ หนึ่งสามหนึ่งนะฮะ แล้วก็หนึ่งหกหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะฮะที่จับอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวกำหนดให้เลขออกข้างล่างนะฮะ เห็นไหมครับ เขาจะมีตัวเลขกำหนดอยู่ข้างล่างนะฮะ โดยที่เขาจะฝังชิปไว้ในลูกเต๋าทั้งสามลูกนะฮะ ผลของไฮโลจะออกตามตัวเลขที่เขากำหนดไว้อยู่ด้านล่างนะฮะ เห็นไหมครับ เช่น สี่หกสี่ นะครับ แล้วก็ สี่ห้าหนึ่ง นะฮะ เวลาเราเล่นเราก็จะเห็นแค่ผลของมันนะฮะ และนี่ก็คือตัวล็อกกลโกงของไฮโลนะฮะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อีกมากมายนะฮะ และนี่ก็จะเป็นบอร์ดแสดงผลนะฮะ ตัวเลขที่เขาล็อกไว้นะฮะ เพื่อไม่อยากให้เราลงถูกนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ